คนบอกเอ๊ะประเทศไทยเป็นประเทศผลิตข้าวเยอะมันไม่น่าจะเป็นอย่างที่เจิมศักดิ์พูดหรือเปล่ามันมีภาพลวงตาว่าเราปลูกข้าวเยอะเราส่งออกข้าวประมาณหนึ่งในสามของข้าวที่เขาซื้อขายกันในตลาดโลกแต่คุณรู้ไหมว่าข้าวที่เขาซื้อขายกันในตลาดโลกมันนิดเดียวเมื่อเทียบกับปริมาณข้าวทั้งหมดที่เขาผลิตได้เขาผลิตได้
ที่ผลิต
ห้าร้อยกว่าล้านตัน แต่ซื้อขายกันจริงๆเนี่ย เพียงแค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
แต่ห้าร้อยล้านตัน
เพราะว่าประเทศที่ผลิตข้าวได้ใหญ่สุดเนี่ยคือจีน
ครับ
อินเดียแต่เขาปลูกเอง
ผลิตเองกินเอง
กินเองเพราะคนเขาบานเลย
โอ้
ที่ข้ามประเทศที่ซื้อขายกันเนี่ยมันน้อยมากพอเวลาดินฟ้าอากาศมันแปรปรวนประเทศใดกันประเทศหนึ่ง
ครับ
ผลผลิตมันแปรปรวนเมื่อไหร่ราคามันก็จะสวิงสวาย ถ้าดินฟ้าอากาศมันเกิดดี
ครับ
ผลผลิตมันก็เหลือส่งออกเยอะขึ้นหน่อยนึงพอขึ้นเยอะเยอะขึ้นหน่อยราคาก็ตก
ครับ อา
พอปีใดก็ตามที่ฝนแล้งหรือน้ำท่วม
ครับ
พอซื้อขายกัน ราคามันก็สูงอย่างเช่นปีที่แล้วราคาก็สูงปีนี้ราคาก็ตก
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปีเดียวมันก็ขึ้นลงได้อย่างรวดเร็ว